ได้ดอกไม้แล้ว นี่ได้ดอกไม้จากงาน จากงาน Music Box เมื่อวานค่ะ น่ารักไหม น่ารักไหม ดูสิ มีดอกกุหลาบ สีขาว แล้วก็ดอกนี้ ดอกนี้ มีสีชมพูสีขาว ใครให้อ่ะ แฟนคลับให้ไง ไม่ใช่ ไม่ได้ได้สำหรับวันนี้นะ ได้อันนี้เป็นของเมื่อวาน อันนี้เป็นของเมื่อวาน นี่น่ารักไหม ขอบคุณนะคะ ถ่ายรูปไว้แล้ว เดี๋ยวไว้ เอาไปลงให้ทุกคนดู ปูนิง แล้วก็เดี๋ยวจะมาจัดแจกันด้วย เดี๋ยวจัดแล้วจะส่ง จะถ่ายรูปอวดทุกคนนะ แต่ว่าวันนี้เรามีอย่างอื่นอวดด้วย ดอกไม้สวยแต่คนถือดอกไม้สวยกว่า ถูกต้อง วันนี้มีแสดงนะ ทำไมไม่มา หน้าม้าหรือน่ารักคะเนี่ย วันนี้พี่มาหาหนูหรือยัง ดอกไม้ก็สวยคนถือก็น่ารัก ถูกต้อง ชอบไหม ชอบ ดูสิ น่ารักเป็นบ้าเลยอ่ะ คำ นี่ อันนี้ยาเฟื้อย น่ารักชุบชุบ ชุบชุบ ชุบชุบ อึบ แล้วก็มีนี่ ที่จะอวดทุกคน ท่านึง นี่ให้พี่หิ้วมาให้ ได้มาทั้งหมดสิบอัน ได้มาทั้งหมดสิบตัว ได้มาสองคอเป็นคอ เป็นคอที่เป็น birthday gift แบบ แบบนั่ง ที่เป็นน้องหมีอ่ะ อันนี้ก็เป็น birthday gift เหมือนกัน เป็น happy birthday to something birthday gift for you น่ารักได้มาตั้งสิบตัวเดี๋ยวไว้ ไว้จะหาวันมาไลฟ์ ไว้จะหาวันมาไลฟ์นะ ไว้จะหาวันแล้วก็ มาไลฟ์แกะไปพร้อมกัน ตู้ไม่พอแล้วนะ นี่ไงพออยู่เดี๋ยวให้น้องเบียดเอา เบียดเบียดกันอยู่ได้ เนี่ย คนยังห้อยหัวยังมีเลย นี่ นี่ อยู่ได้อีกเยอะ ใครจะสนใจส่งมาให้ก็เวลคัมเสมอ แต่ว่าตอนนี้มันหาของยากมาก มากๆ เปิดพัดลมก่อน ช่วงนี้มันหาของยาก ตอนนี้พี่ชายหนูไปดูให้ก็ ยังหาของยากเลย ไปดูแล้วก็หมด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  หมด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 เกลี้ยง วันนี้เป็นไงบ้างคะ ใครได้ไปดูหนูบ้าง ใครได้ไปดูหนูบ้าง วันนี้หนูขึ้นสองเพลงนะ หนูขึ้นสองเพลง หนูขึ้นเพลงอะไรบ้างมา ใครได้ไปดู ทายมาสิ ยังติดกับงานเมื่อวานอยู่เลยมันมาก ชูมือ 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 ชาวร็อกชูมือ เจ็บคอมาก ร้องเสร็จแล้วเจ็บคอสุดๆ หมุนครบสิบรอบหรือยังคะ ไม่รู้เลยว่าเขาคุยอะไรกันอยู่บนเวที เพราะว่าข้างล่างกำลังวุ่นวายมาก คือตอนเขาเรียกแล้วหนูกำลังติด ไมค์อยู่ ดาเหล็กกับเมฆน้อย เมฆน้อย วันนี้หล่อมาก หล่อได้ยังไงหน้าม้าน่ารักขนาดนี้ เธอว่าความรักหน้าตาเป็นไง คล้ายเธอหรือเปล่า ไอ้เอาใหม่ เธอว่าความรักหน้าตาเป็นไง คล้ายหนูหรือเปล่า พูดดีๆนะคะ ขอบคุณเครื่องบินกระดาษครับ โดเบอร์แมนเทคโคตรโคตร หล่อที่สุดไม่รับความเห็นต่าง เท่ระเบิดเลยเหรอ มาขนาดนั้นเลยนะ ดีจังกินของหวานมาแน่ๆ ยังไม่ได้กินข้าวเลยเนี่ย ว่าจะมาไลฟ์สักประมาณห้านาทีแล้วก็จะไปอีสข้าวแล้ว เฮ้ย เอ้ย น้องอะโวคาโด อะโวคาเดียน มาได้ไงอ่ะ ขอบคุณนะคะ รักที่สุดในหัวใจ แต่ขอโทษ มีหัวใจหลายดวง หลอกเล่น มีดวงเดียว วันนี้ใครถ่าย แฟนแคมไว้บ้าง ลงด้วยนะ แท็กมาให้ดูด้วยนะ เดี๋ยวจะไปดู ยืนรอไฮทัชจนปวดเข่าด่วน วันนี้ไฮทัชคนเยอะมากตั้งแต่หนูเคย เฮ้ย ตั้งแต่หนูเคยไฮทัช ไม่วันนี้มันเป็น handshake ไง ไม่รู้เกี่ยวไหม หรือเพราะว่าวันนี้ทุกคนมา มาแบบ มาเยอะ เพราะว่ามีน้องเดบิวต์ด้วย แล้วก็มี performance ด้วย ก็เลยคนเยอะมาก มีดวงเดียวแล้วใครอยู่บ้าง คนอยู่ได้เยอะ จุคนได้ค่อนข้างเยอะ ดวงเดียวแบบเบียดกัน ไม่เบียด ไม่เบียด หัวใจสี่ห้องเต็มยังคะ ยังไม่เต็มค่ะ ห้องนึงอยู่ได้หลายคนเลย เกือบซื้อบัตรแล้วแต่เห็นคนแล้วยืนดูอย่างเดียวพอ คือตั้งแต่หนูอยู่ในวงนี้มาตลอดระยะเวลาจะห้าปีแล้ว ห้าปีหรือยัง ยัง ตลอดระยะเวลาเนี่ย หนูรู้สึกว่าครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งที่เท่าไหร่ สอง ที่คนเยอะมากขนาดเนี้ย เพราะว่าตอนนั้นเคยคนเยอะแบบนี้ครั้งหนึ่ง แต่ว่าตอนนั้นอยู่กับพี่ๆรุ่นหนึ่ง แบบ อยู่กับน้องมิวสิก น้องโมบาย มั้ง ตอนนั้นไม่จำไม่ได้อะ แต่นานมากแล้วอะ นานมากจริงๆ บัตรหมดดีนะ เจอคนใจดีขายให้ เย้ ขอบคุณคนใจดีที่ขายให้พี่ครับ ขออยู่คนเดียวได้ป่ะเป็น introvert โห อยู่กับคนอื่นบ้าง อย่า introvert เยอะ มาม่าก็เต็มแล้วมั้ง ใช่ มาม่าก็เต็มแล้ว เพราะว่า เพราะว่าถ้ารักเธอแล้วมันแย่อะ ก็กลับไปรักแม่ดีกว่าไง ช่วงนี้มาม่าเต็มหัวใจเลย หนูเขินมากเลย เดี๋ยวไว้จะหาวันมาคุยกับทุกคนเรื่อง Music Box นะ คือหนูรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ หนูไม่เคยทำมาก่อน อย่างที่หนูบอกทุกคนไปว่าหนูรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ไม่เคยทำจริงๆอ่ะ มันแบบโอ้ my god ตอนที่คิดบทกับน้องพีคอ่ะ ก็แบบว่าอุ้ยพีคพี่พูดไม่ได้ว่ะ พี่พูดไม่ได้ว่ะ <laughs> แต่พอขึ้นไปบนเวทีมันก็ เหมือนแบบชาวล็อกมันสิงร่างอ่ะ ดนตรีมันส่งอ่ะ ใช่ไหม วันนี้แฮนด์เช็คอยู่ทุกคนมีแต่คนมาพูดถึง มาพูดถึงงานวัน เมื่อวานว่าดีมากเลยชอบมากเลยเพลงล็อก ขอบคุณที่ทุกคนชอบนะคะ แล้วก็ ไว้มีโอกาสหน้าๆอีกก็ใครที่ยังไม่ได้ดูด้วยตาเนื้อก็อย่าลืมมาดูนะ รักเธอมันแย่นี่บอกใคร เออมันเป็นแค่คำคมครับ เป็นแบบคำคมบาดจิตบาดใจอะ ไม่มีใครไม่รักใคร รักหมาม้า รักอโวคาเดียนทุกคน รักหมาม้า สิบนาทีแล้วบอกจะไลฟ์แค่ห้านาที อยากจะบ้า ลงแฟนแคมพรุ่งนี้ กูด เดี๋ยวรอดูนะครับ เชื่อว่าความรักนะ เกือบโดดลงไปละ ใช่เห็นโซน วี ไอ พี เขาก็ตะโกนร้องกันสุดเสียง เนี่ยเห็นหลายคนบอกว่า บอกว่าเนี่ยอุตส่าห์ฝึกแรปไปไม่มีใคร ไม่ให้ไม่ให้พี่ร้องเลย คือ คือเรื่องราวมันมีอยู่ว่าคือหนูอ่ะ ก็ไม่กล้าหนูกลัว หนูกลัวทุกคนจะเงียบฉี่ไง หนูกลัวทุกคนจะ เฮ้ยอะไรนะ ไม่อยากไปทักอะไรอย่างเงี้ย หนูก็กลัว หนู หนูตื่นเต้นอ่ะ มันตื่นเต้นนะ มันขึ้นเพลงแรกอ่ะ หนูบอกว่าทุกคนห้ามมาสาย ไม่งั้นทุกคนจะพลาดเพลงแรกไป เข้าใจนะ พี่ลงไปแล้วนะ แต่ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ได้เลยค่ะ เดี๋ยวไปแอบดูนะคะ ทุกๆแฟนแคม ทุกๆรูป ทุกๆอะไร เดี๋ยวจะแวะไปแอบดู ขอบคุณทุกคนที่ ถ่าย รู้ว่าวันนี้คนเยอะมาก น่าจะถ่ายยากมาก ลูกสาวเป็นนักร้องค่ะ ร้องเองหมดเลย ไม่ จริงๆอยากให้ทุกคนร้องด้วย แต่ว่า แต่ว่าทุกคน ก็กลัวไม่มีใครร้องอ่ะ กลัวไม่ร้องอ่ะ ไว้รอบหน้านะจะให้ทุกคนร้องถ้าหนูยื่นไมค์ไปอ่ะ รู้งี้ท่อนที่หนูจำเนื้อไม่ได้หนูให้ทุกคนร้องดีกว่า โถ่เอ้ย มีลิ้นพันกันด้วยอ่ะ เขินมากอ่ะ ไม่ไว้ใจเทอร์โบเหรอ ไม่ใช่ คือเทอร์โบทุกคนเก่งมาก แต่มันตื่นเต้น นึกว่าจะเล่นดนตรีเองด้วยเลย คือหนูไม่ค่อย หนูเคยเล่นดนตรีแต่ว่ากลัวมัน กลัวมันแบบ ถ้าเล่นไปด้วยร้องไปด้วยมันจะไม่เลิศสักอย่าง <laughs> แหม วันนี้แฟนมายัง เออ ยังไม่มีแฟนนะคะ โสด โสดครับ โทษที <laughs> รับบทร้องเอง ad-lib เอง คอรัสเอง ใช่ เป็นทุกอย่างให้ตัวเอง พี่ร้องตามในใจแล้วนะ ทำไมพี่ไม่ตะโกนร้องออกมาเลย ทำไมไม่ตะโกนร้องมาเลยช่วยกันร้อง แฟนเด็กเหรอ แฟนเด็กไง แฟนเด็กอยู่แบบเจ็บๆ อย่างคนเป็นน้อย นั่นมันแฟนเก็บปะวะ ใช่ มันแฟนเก็บนี่หว่า <laughs> ชุดสวยมาก จริงหรือเปล่า ชุด มีชุดสีน้ำตาลแล้วก็ชุดสีดำ ชอบชุดไหนกัน <laughs> นั่นมันแฟนเก็บ <laughs> โอเค แฟนเก็บ มันก็ได้กันไง เหมือนกันหลบลิขสิทธิ์ไง เฮ้ย พี่ทาวอย่าไปยุ่งกับน้องซอนนี่นะ แอะ แฟนเก็บ <laughs> โอเค รู้แล้ว แฟนเก็บอ่ะ ชอบทั้งสองชุด แล้วทำไมไม่มาหามั่งเลยอ่ะ นี่ร้องตามทุกท่อน คนข้างๆบอกพี่ร้องได้ทุกเพลงเลยเหรอ <laughs> เลิศอ่ะ ดีมาก เก่งมาก ดีมาก ไว้รอบหน้านะ รอบหน้าหนูจะแบ่งให้ทุกคนร้องบ้าง ชอบทุกชุดเลยค่ะ ขอบคุณครับ ดีใจที่ชอบ ทุกชุดค่ะ ทุกชุดสวยสุดๆ ขอบคุณครับผม งานหน้าเราเจอกันอีกทีเมื่อไหร่คะอุ้ยเหลือห้านาทีจะเที่ยงคืนแล้ว เดี๋ยวไว้หาวันมาไลฟ์จริงๆวันพรุ่งนี้อ่ะ ก็แต่งหน้าเหมือนกัน ดูก่อนยังไม่ confirm แต่ว่า จะ เดี๋ยวบอกอีกทีนึงนะ เดี๋ยวบอกในบอสแคสนะ สวยทั้งสองชุดแต่ไม่ได้เห็นด้วยตาเนื้อ วันนี้มาหาหนูหรือเปล่าเนี่ย วันนี้ได้มาหาหนูไหมอ่ะ ไม่กล้าลองตามเพราะดำน้ำฉ่ำเลย ไม่เป็นไรดำน้ำคุณดำน้ำเราคือเพื่อนกันเราก็ดำน้ำ เจอกันอีกทีโรโชว์หรอ โอ้ยโรโชว์เลยหรอไกลไปไหมนี่ไงมี request out ไง request out มีอยู่นะ ไม่รู้ตอนนี้บัตรหมดหรือยังหรือว่ายังไง ยังอ่ะลืมไปจับไปจองบัตรกันแล้วมาเจอกัน ในงาน request hour นะจ๊ะ มีเพลงเดือดเดือดเฮ้ย เฉลยปะเนี่ยอืมเปล่า นั่นแหละมีเพลงมากมายให้ทุกคนได้ฟังนะคะ กลัวเพี้ยนไม่ต้องกลัว มาร้องคอนเสิร์ตไม่ต้องกลัวเพี้ยน Request hour ขึ้นเยอะไหม ไม่เยอะมากค่ะ ไม่เยอะมาก อืม ไม่เยอะ อืม ใช้คำว่าไม่เยอะดีกว่า ถ้าเทียบกับจำนวนเพลงทั้งหมดแล้ว ไม่เยอะ Request Hour อีกประมาณสองวีคใช่ไหมคะ สองวีคนะ เจอกันนะ สองวีคนะ <laughs> Request Hour เจอกันโซน บักบู เยี่ยมมาก ใครมาไม่ได้ก็ไม่เป็นไร แต่ว่าการที่เราดูโชว์ด้วยตาเนื้อมันก็เป็นอะไรที่เลิศใช่ไหมล่ะ Rumor จะมีคนปวดเข่าไหม รู้ได้ไงว่าจะได้เต้น Rumor รู้ได้ไง อืม รู้ได้ไงว่าจะได้เต้น Rumor รู้กันหมดแล้วเหรอ ไม่จริงนะ ไม่มีหรือเปล่า หรือจะมีนะ ทุกคนบอกว่า รู้หมดแล้วไม่ต้องมาบอก ไม่ต้องมาเล่นมุก พี่รู้หมดแล้วหนู <laughs> เออ อีกสองนาทีจะเที่ยงคืนแล้ว เขารู้หมดแล้ว ตำรวจโทเค็น ถาม center มาแล้ว โอ๊ย เลิศอะ หมดกันไปเท่าไหร่แล้ว จะเที่ยงคืนแล้ว Good night นะคะทุกคน ขอบคุณมากๆเลยสำหรับงานเมื่อวานแล้วก็งานวันนี้ด้วยได้เจอทุกคนเสาร์อาทิตย์เลยอ่ะ มันมันเต็มอิ่มขนาดนี้แล้วพรุ่งนี้จะอยู่ยังไง หืม แล้วก็เดี๋ยวเจอกันอีกทีน่าจะเป็นงาน Request Hour เลย คิดถึงแย่เลยดิ คิดถึงแย่ดิ ใครไม่มาก็จะคิดถึงมากขึ้นไปอีก เพราะว่าใครไม่มานี่ก็ไม่รู้จะได้เจอกันอีกทีงานไหนใช่ไหม คิดถึงทุกคนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันงานหน้าๆ ขอบคุณ มากๆสำหรับวันนี้และเมื่อวาน หวังว่าทุกคนจะ ได้รับความสุขกลับบ้านเยอะๆ มีความสุขได้ต่อชีวิตไปอีก ใช้คำว่าต่อชีวิตเลยเหรอ <laughs> มีความสุขในทุกๆวัน ถึงแม้หนูจะเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆ แต่ก็ดีใจที่ได้เป็นความสุขของทุกคนนะ Love you ทำไมมันดราม่างั้น เย็บอยู่ เย็บอยู่ บ๊ายบาย เดี๋ยวลงรูปดอกไม้ให้ดูเมื่อกี้ถ่ายแหละ จูดไนท์นะ ยังไม่เที่ยงคืนเลยอยู่ด้วยกันก่อน เฮ้ย เที่ยงคืนแล้ว โอเค กูดไนท์นะคะ เราเดี๋ยวเจอกันนะ บะบู บ๊ายบายชาวล็อก